ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงจะมาแนะนำตัวครีมกันแดดนะคะ ที่จะมีเนื้อเหมือนเป็นครีมรองพื้นไปในตัวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อคุชชั่นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทาแล้วก็ลักษณะที่ทาออกมาแล้วนะคะ ใบหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ของบริษัทนี้นะคะ ยี่ห้อ Empressy นะคะ SPF 50 ตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นคุชชั่นนะคะ แบบนี้เป็นลักษณะเป็นน้ำๆนะคะ ก็จะมีซิงค์ออกไซด์นะคะ เคลือบที่ผิวนะคะ เป็นทำให้แสงแดดที่เข้ามากระทบหน้าเราก็สะท้อนออกไปเลยนะคะ จะไม่ทำปฏิกิริยากับผิว เพราะฉะนั้นก็จะป้องกันอาการแพ้ของตัวทำปฏิกิริยากับหน้านะคะ ลักษณะเขาจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เกลี่ยให้ดูนะคะ คือตอนแรกเราทาไปมันจะวอกนะคะ สักพักหนึ่งจะปรับเข้าสู่สภาพหน้าเรา ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ เดี๋ยวลองทาให้ดู วันนี้มาโชว์หน้าสดกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขาววอกขึ้นมานิดนึงนะคะ ทาหน้าผากด้วยเทียบกันเนื้อเขาจะเกลี่ยง่ายนะคะ อันนี้เขียนแต่คิ้วมาเพราะถ้าไม่มีคิ้วดูตลกมากๆเลยนะคะ กลัวทุกคนตกใจนะคะ ทาปากได้เลยนะคะ เนี่ยครึ่งหน้า เวลาทาครีมกันแดดนะคะ ให้ทาบริเวณคอลงมาด้วยนะคะไม่งั้นสีผิวไม่เท่ากันเวลาเดินแล้วมันเหมือนหน้าจะลอยออกมานะคะ นี่นะคะ ลักษณะ <coughs> ฝั่งนี้ไม่ได้ทานะคะ ลุงก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกระเรื่องฝ้าเหมือนกันนะคะ เพราะไปตากแดดมา ฝ้าก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จุดดำๆตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะไม่ปกปิดเนาะ ก็ไม่ปกปิดนะคะ แต่ว่าจะเน้นว่าเรียบเนียนไปกับผิวนะคะ ใต้ตาก็เพิ่มได้นะคะ ถ้าใครอยากเน้นปกปิดใต้ตาก็คอนซีลเลอร์นะคะ หรือถ้า ใครอยากปกปิดพวกกระพวกฝ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงครีมรองพื้น แต่ตัวครีมรองพื้นนั้นก็คือตามชื่อเลยนะคะว่าครีมรองพื้นก็จะมีความหนานะคะ ก็เวลาที่เราจะเช็ดออกก็ต้องใช้เป็นลักษณะของ cleansing oil ในการเช็ดออกนะคะ เพราะว่ามันจะอุดตันนะคะ ตัวครีมที่จะอุดตามรูขุมขน เพราะฉะนั้นจะทำให้รูขุมขนเรากว้างขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ สักพักมันก็ปรับสีนะคะ แต่อย่างนี้เราจะเห็นว่าข้างนี้มันจะขาวกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ข้างนี้มันจะขาว มันจะดูผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเกลี่ยได้เรียบเนียนดีนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ครึ่งหนึ่ง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อไปทดลองใช้ก็ติดต่อลุงมาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ Empressy นะคะ ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้หรือว่าทักเข้ามาทาง Facebook Message นะคะ Messenger นะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ